ผมกินวันหนึ่งอะแปดคลิปครับพี่น้อง <coughs> อันนี้พูดจริงนะ ผมถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายไปกลับไปกลับมาแปดคลิปผมกินได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมาเมื่อนี้ได้หางหมูกรอบนะครับผมนี่ โอ้สุดยอดฝีมือน้องหมวย น้องหมวยเป็นคนเฮ็ดนะครับผมบ่าวแดงเป็นคนกิน นี่ตำซั่วครับมื้อนี้อู้ ป้าโต โอ้โหยังอยู่เลยพี่พี่น้อง อือหือ โอ้พี่ <laughs> เอา บาทนี่ครับป้าโต เพิ่มเม็ดกระถินอีกจังหน่อยครับ ค่อยจัดจ้านค่อยจัดจ้าน อืม ใส่หลายมันแซ่บต้องมีกระถินครับ มาพี่น้องมาขนมจีนของบ่าวแดงครับ น้ำปูล่ากับของบ่าวแดง ขนมจีนห่อละสิบบาทนะครับผม นี่ใครอยากกินอยากชิมขนมจีนน้ำปูร้านะครับผมน้ำส้มตำนัวๆสีเข้มข้นแบบนี้นะครับผมไม่เค็ม ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ป้าโถ มาพี่น้องมาบาทนี่ อื้อหือ อื้อหือ บ่ผิดหวัง <laughs> กรอบบ่อย่างหัก พี่น้องเอ้ย อืม ขนมจีนเส้นเล็ก เหนียวนุ่มนะครับผม อืม ขนมจีนซองห่อนั่นนี่ครับพี่น้อง อืม อืม ผักบุ้ง กรอบมาก ฝีมือน้องหมวยนะครับ น้องหมวยแพ็คน้ำปูรากับขนมจีนให้พี่น้องอยู่ครับ ขนมจีนห่อละสิบบาทเดือนนี้เพิ่นจัด พิเศษแล้วนะครับพาไปกินสิบห่อเพิ่นให้อีกหนึ่งห่อ ผมมักนะช่วงหาง เนื้อมันหน่อยครับ แล้วหางมันฟูกรอบดี <laughs> อืม ช่วงนี้แหงสีกรอบเลยพี่น้องเชื่อผมบ่ครับ มา พันยุ่มใจน้ำกันแล้วครับ นี่ ช่วงปลายหาง อืม นี่พี่น้อง <laughs> ฮ่ามาลุย อืม บดยันกระดูก <laughs> แก้วบดีนี่แก้วหักเลยพี่น้อง <laughs> มันกรอบ กระดูกกระกรอบครับ อย่างกรอบ ตำซั่วมันเนี่ยครับ ตำซั่วกับ หมูกรอบ อืม อืม กรอบครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม มาบาทหนึ่ง หางหนึ่งก็กินบ่เบิดพี่น้องมันหลาย เบิ่งสีน้ำส้มตำครับ พี่น้องเบิ่งเอาครับ เห็นสีแบบนี้ไม่เค็มนะครับ อย่างนัว สีแบบโอ้โห ปลาทุ เห็ดอย่างที่กับเพชรพ่อเพิ่น <laughs> กรอบมาก กรอบจริงอร่อยมาก น้องหมวยครับ พี่น้องหลายคนก็ถามมา ไม่เห็นกินด้วยกัน
คนละคลิป
คนละคลิปครับ คือมันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าสมมุติว่าน้องหมวยมากินกับผม ผมกินกับน้องหมวยลงลงช่องบ่าวแดง น้องหมวยกะบ่มีคลิปลงเพราะว่า เอฟ ซี น้องหมวยเพิ่นกระทาเบิ่ง เมื่อก่อนนะมันกินได้พี่น้องหมายถึงว่าน้องหมวยมาถ่ายกับผมแล้วผมกะไปกินช่องน้องหมวยเขาเรียกว่าคอแลบกันนะครับ กินไปกลับ แต่เดี๋ยวนี้มันกินไม่ได้พี่น้องมันกินได้แค่มื้อละคลิป มันอิ่มครับ พี่น้องก็จะว่ากินกับอิ่มแม่น นะครับผมกินกับอิ่มแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันกินแล้วอิ่มแต่มันกลับมากินอีกได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้อิ่มแล้วอิ่มเลยครับ อาจจะเป็นเพราะ ระบบหรือเปล่าครับระบบย่อยอาหารเนาะ พ่อแดงก็บ่ค่อยมีความรู้ปานใดแต่ คือมันกินแล้วมันกินบ่ได้เมื่อก่อนผมกินวันหนึ่งอะแปดคลิปครับพี่น้อง <coughs> อันนี้พูดจริงนะ ผมถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายไปกลับไปกลับมาแปดคลิปผมกินได้แต่เดี๋ยวนี้ผมกินไม่ได้ผมกินได้วันละคลิป มันอิ่มพี่น้องคือมันผมกับอธิบายบ่ถูกคือมัน มันอิ่มแล้วมันกับ มันก็แน่นไปเลยนะครับพี่น้อง <laughs> มันก็แน่นไปเลยก็เลยถ่ายช่องใครช่องมันแต่ถ้าเป็นคลิปแบบเขาเรียกว่าแบบ เหมือนเราแบบ กินด้วยสนุกด้วยอะไรแบบนี้นะโอเคได้หมายถึงว่าเราบ่ได้นั่งกินเป็นจริงเป็นจังนะพี่น้องอาจจะแบบไปเดินนู่นเดินนี่ชิมนั่นชิมนี่อย่างแบบนี้นะโอเคนะครับผมแต่ถ้านั่งกินแบบนี้โอ้โหได้คลิปเดียวนะครับผมถ้าถ่ายเสร็จช่องผมน้องหมวยก็ไม่มีคลิปลง เอฟ ซี น้องหมวยก็ไม่ได้ชมคลิปไม่ได้ดูคลิปนะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแต่กับ ฝีมือน้องหมวยคือเก่านะครับผมกรอบคือเก่าแซ่บคือเก่ากินได้หางหนึ่งพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี บ่าวแดงนะครับผมหรือว่า เอฟ ซี น้องหมวยนะครับผมที่เปิดรับชมคลิปและก็ติดตามทั้งสองคนทั้งสองคนน่ารักนะครับผมติดตามมานานแล้วขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับผมทุก กำลังใจนะครับผมที่ ไว้วางใจนะครับผมให้บ่าวแดงส่งต่อความแซ่บไม่ว่าจะเป็นน้ำปูร้านะครับผมหรือว่าขนมจีนเส้นเล็กนะครับผมหรือว่าของแซ่บของนัวหลายๆอย่างนะครับผมที่อยู่ อยู่ในไอ้ห้านนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับผมขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเปิดสุขุสุคนนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือใครที่แก้วมุนิโชตโทษให้ก็จะได้มาผ่าน นะครับพี่น้องฝากพี่ต้นน้องสุขุสุคนคือเก่านะครับผมกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงเนเด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ